เทพผู้มีงาเดียวครับขออนุญาตให้เจ้าภาพนั้นได้ตัดสินบนหนึ่งงานเพลงหลังจากนั้นแล้วเราจะมอบรำวงเก้ารอบเพื่อเป็นการแก้บนให้กับเจ้าภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ทั้งร้อยแปด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งร้อยเก้า แปดเซียนออแกไนท์โดยเสี่ยเอ็มและครอบครัวขออนุญาตตัดสินบนด้วยบทเพลงเพลงนี้ที่มีชื่อว่าเทพผู้มีงาเดียวเชิญครับ
สิทธิมหาบารมีปู่ฤาษีเพชรฉลูกัน สิทธิมหาบารมีพ่อพิฆเนศแห่งครอบครัว ทรัพย์วิบูลชัย อีกทั้งองค์พ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปด มหาเทวามหาเทวี กุมารากุมารีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางณสถานที่แห่งนี้ เสียงจากทีมงานของแปดเซียนออร์แกไนเซอร์ มอบให้ทุกท่านมีความสุขกันทุกๆคนครับ
พระผู้มีเศียรเป็นคชสารมหาเทพผู้ทรงประทานบันดาลพรชัยมงคล พระพิฆเนศเสด็จทั่วทุกแห่งหน สถิตทั่วลาสากล บันดลให้ความโชคดี พระผู้เป็นเทพแห่งศาสตร์และศิลป์ เป็นครูของศิลปินทั่วธานินพื้นปัทภี พระเป็นยอดผู้กตัญญูกตเวที ทรงอยู่เหนือคนและผี เทพผู้มีปัญญา ญา โอมสีคเนสายะนะมหัง กราบองค์เทวังพระองค์ผู้ทรงสร้างสรรค์ ผู้ทรงเมตตา ทรงแก้ปัญหาสารพัน ในโลกมนุษย์สวรรค์ เหล่ามารพ่ายแพ้ ฤทธี พระผู้มีเศียรเป็นคชสารน้อมนบนมัสการด้วยญาณและบารมี ขอพระจงช่วย อำนวยพรให้โชคดีเถิดทูลอยู่เหนือเกสี เทพผู้มีงาขาางเดียว โอมสีคเนสายะนะมหัง กราบองค์เทวา พระองค์ผู้ทรงสร้างสรรค์ ผู้ทรงเมตตา ทรงแก้ปัญหาสารพัน ในโลกมนุษย์สวรรค์ เหล่ามารพ่ายแพ้ ฤทธี พระผู้มีเศียรเป็นคชสารน้อมนบนมัสการด้วยญาณและบารมี ขอพระจงช่วย อำนวยพรให้โชคดี เทิดทูนอยู่เหนือเกสี พระผู้ มีงาข้างเดียว
แด่องค์เทพผู้มีงาเดียว ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา โอมพระพิฆเนศวร